People you better not know.
People you better not know คนดีๆเขาจะไปออกตรงนั้นไงไง
ใช่
แต่นี่จะไปออกก็ ต้องไม่ใช่คนดีขนาดนั้นหรอก
อืม
ก็เลยก็เลยไปโผล่ช่วงนั้น
อ๋อ นี่นะ
ใช่ใช่ เอ่อเอางี้เดินทางมาไกลปะ
โอ้ มาจากนู่นเลย ดาวเสาร์
จริงปะเนี่ย
ใช่ ก็จริงๆผมส่องทวิตไง
อืม
เห็นคุณแซวผมแรงหลายวัน
เจ้าอะไร
ไปทั่วเลยฮะ ผมก็เลยขอเสื้อหม่อมแม่มา
อืม
เป็นสิ่งที่อยากจะบอกคุณในวันนี้
คุณเหมือนพรีเซนเตอร์แจ่วบองสักเจ้าหนึ่งมาก
เปล่าครับผม
เดี๋ยวนี้ก็จะมีส้มตำไฮโซอ่ะส้มตำเนี่ยจะจะขนขนประมาณนี้แหละ
ไม่จริงๆคือจะบอกว่า
ผมก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่
คือจริงๆผมจะบอกว่าดอกครับผม
อ๋อเมื่อกี้ไงไททศที่ร้องไง
ครับ
บ่มีหยังแม
ดอก่
อี
อะไรวะ
อ๋อเมื่อกี้ไงไททศเขาร้องไงบ่มีหยังแม่อี ลูกสบายดี
เอาเขาร้องอย่างนั้นเลยเหรอ
เขาสนิทกัน
อ๋อ
เขาสนิทกัน แล้วก็เดินทางมาไกลมาก
ครับ
ไดอะล็อกสำคัญครับคนนี้ครับทอยว่าไง
วันนี้ผมรู้ว่าผมสบายแล้ว เพราะว่าวันนี้มีแม่ผมมาดูด้วย คุณแม่ผมมาดูด้วย
จริงเหรอคุณแม่อยู่ตรงไหนครับ ข้างๆเหรออ๋อ
ครับแล้วก็มี
นี่คือความรู้สึกที่ครอบครัวผมให้ไม่ได้เลยนะเนี่ย
วันนี้มีคุณป้ามาดูด้วย คุณป้าผมอยู่ข้างๆแม่เลย
จริงปะเนี่ยเจฟ
ครับ
เราทั้งคู่มีผู้ปกครองมาปะวะอุ้ยนี่มาทั้งคือมีครอบครัวมา
อ่า
ใช่ใช่ครอบครัวมา
มีที่บ้านมา
ใช่ครับ
แล้วพวกเราอะ
แล้วก็มีแม่ผมก็มา
เอาจริงแม่คุณมาด้วยเหรอ
แม่ผม แม่ผมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้
ใช่ คุณปราณีแซ่ล้อ
หน้าฝรั่งมาทำไมมึงแซ่วะ
คนละนามสกุลคนละนามสกุล
เฮ้ยนามสกุลไทยไทยนะของผมก็จำเลย
อ่าจำเลย
อันนี้คือนามสกุลไทยแท้คือไทยแท้จะไม่วิลิศมาหลา
อืม
นี่นามสกุลเขา
คืออะไรครับ
บุญสูงเนิน
ก็ Thailand Thailand only
ลูกดารา
เออลูกแบบว่าศิลปิน
ไอเราสองคนที่มาพูดแพร่มๆกันนะลูกดาราก็พูดคำสองคำก็รู้เรื่อง
ก็ได้แล้ว
ใช่เฮ้ยเข้าสคริปต์สักหน่อยสิทอย
เออเออ
อ๋อ
วันนี้ให้เข้าเลยวันนี้ดูทรงแล้วนอนพอ
เมื่อกี้เมื่อกี้แบบเดินเดินหาไม่เจอเพราะว่าบ้านคุณใหญ่มาก
อืม สองชั้น
พวกเราต้องดูไว้ มันมีอีกชั้นหนึ่งขึ้นมา
เดินเมื่อกี้คือ
อยู่ข้างหลังเลย
ไม่ใช่แค่แบบเข้าสคริปต์แต่เล่นให้รู้ด้วยว่าอาณาเขตมันกว้างแค่ไหน
อ่า
บอร์ดเวย์ต้องมาศึกษางานเขา บอร์ดเวย์ต้องมาดู
บ้าน
บ้านบ้านกระทัดรัดหน่อยนะทอยนะลำบากหน่อย
บ้านรวยมากรวย
อ๋อมันรู้ธีมคอนเสิร์ตแล้วมันก็ท่องแค่นี้ อ๋อธีมคอนเสิร์ตโอเคเพื่อนรวยมันก็บอกเออรวยนะเพื่อน
มันคือ รวย
จบแล้วรอรับค่าตัวกลับละ คือผมจะบอกว่านี่เป็นสองคนที่ทำให้ผมรู้สึกว่าการเดินทางในวงการดนตรีมันสนุกขึ้นมากแล้วก็ผมเชื่อว่าพวกคุณน่าจะสนุกกับพวกเราสามคนมากๆเลยครับ <laughs> อ่ะเข้าเรื่องก่อนผมเนี่ย ได้ทำงานกับทอยเมื่อปีสองปีที่แล้วแล้วก็เมื่อกี้น่าจะเป็น เป็น แรแรอีกสักชิ้นหนึ่งที่เราได้ร้องเพลงนี้ด้วยกัน ใช่ใช่
ใช่คุยกับใครอ่ะ
ต่อ เอ เอส Cyber ไม่คุยกับใคร
อ่ามองมองแม่แม่
อ๋อ
อืม
เหรอคุยกับแม่บนนี้เหรอ
หาไม่เจอไม่เป็นไร
เอาซะพวกกูเกรงใจเชิญแม่ขึ้นมาคุยก่อนไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่ครับ ลูกแม่เก่งขึ้นมากเลยครับ แล้วก็ ผู้คนโอบกอดเขาอย่างดีมากเลยครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับแม่
เนี่ยข้างๆแม่จะมีมีคุณคุณป้าอีกคน
ใช่ อ๋อก็นึกว่าแม่นั่งตรงนี้อ๋อแม่ทอยดูแม่ในจอแล้วทอยก็เข้าใจว่าแม่เห็นทอยอยู่ในจอเหมือนกัน
คุณคุณเห็น นี่ ใช่ใช่ ใช่ฮะเห็นคุณป้ายังคุณป้าคนนี้ นี่คุณป้าผมเอง
คุณป้าไหนอ่ะ
นี่นี่นี่
เนี่ยต้องมานั่งดูพ่อแม่เขาก่อนแป๊บนึง มานั่งดูก่อน
มึงชี้โบกี้ไลออนเหรอเมื่อกี้
โอเคแล้ว ป้าผมเอง
เพราะว่าเอ้ยทำไมแม่หน้าเหมือนโบกี้ไลออนเลยวะ
คือ
สงสัยแม่เธอหมาดมา
ต้องเล่นแบบเล่นสองรอบ
อ่า
ไม่งั้นไม่ไม่ไม่คม
ถือว่าเป็นแม่สองคน
อ่าได้ได้
อ่าถือว่าเป็นแม่สองคนเพราะ
ได้
ก็คือทอยเนี่ยผมได้ทำงานร่วมกันกับดอกไม้ที่รอฝน
อ่า
ครับ
แล้วเมื่อกี้ที่คุณเพิ่งได้ดูไปเนี่ย ที่ร้องกับทอยคู่เมื่อกี้น่าจะเป็น ถือว่าเป็นบริเวณครั้งที่สอง ในรอบที่เราตั้งแต่ปล่อยเพลงนี้มาจนไม่รู้กี่สิบล้านวิวแล้วนะตอนนี้ แล้วก็นั่นแหละครับผมรู้สึกว่าดีใจมากที่วันนี้คิดถูกมากๆที่ฝากทอยไว้กับพวกคุณในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆที่ ดูแลเพลงดอกไม้ที่รอฝนแล้วก็ทอยนะครับ
ขอบคุณพี่นนท์เช่นกันครับ
อุ้ย
จริงๆผม
ขอบคุณพี่นนท์ผมอ่อนสุด
อ่า
นี่เกิดสามแปด
หน้ากูเด็กกว่า
นี่สามเก้า
หน้าหน้ากูเด็กกว่า
หน้าหน้ามึงเด็กกว่าใช่
ไข่ไข่เริ่มหายแล้ว
ถ้ามาประเด็นหน้าแก่กูไม่เถียงแล้วกูแก่แต่กำเนิดเลย ดีแค่ไหนหมอไม่วินิจฉัยกูเป็นเท่าทารกตอนเกิดเลย
มึงเล่นตัวเองเลย
เอามึงขำหน้าเกลียดบูลลี่ นอกเหนือจากนั้นครับทุกคนนั่นคือ The Toys ถัดมาครับภูมิใจมากครับฝรั่งปูแลครับนี่
กูแม่งไม่ภูมิใจในชื่อนี้เลยว่ะเพื่อน
ผม ผมได้เจอเขาแล้วก็ผมสนุกมากตลอดการ
กูไม่สนุกเลย
มันน่ารักจะตายฝรั่งปูแล ความสูงเอามาตรฐานไงเพื่อนจำได้หรือเปล่า แล้วทำไมวันนี้ส้นรองเท้าหนาจังเลยไหนบอกมาตรฐานเนี่ย
ก็ทุกทุกวันมึงให้กูนั่งแคปซูลเบจิต้าทุกวันเลย แล้วกูก็แบบไม่ใส่ไม่ได้เลยเสียวตก
อ๋อโอเคก็เลยเติมขึ้นมา
แต่ว่านี่ก็แต่นี่ก็
นี่ร้องเพลงมนต์รักของพี่อยู่ที่เซเว่นได้ป่ะเนี่ย
landing ที่พื้น
คือผมครับ
ครับ
ผมรู้สึกได้ว่าผมเชื่อว่า ทุกคนแหละน่าจะ น่าจะได้ฟังไปแล้วเมื่อกี้เป็นเพลงใหม่ที่ผมชวนเจฟมา
ครับ
ซึ่งชื่อเพลงว่า Time Flies ครับ ก็น่าจะปล่อยหลังคอนเสิร์ตนี้ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ชวนดีกว่าเพื่อนพูดคุยหน่อย
ก็เป็นเพลงที่ที่ดีมากครับ
ไม่ค่อยมีความหมายอะไรสำหรับมึง
จริงๆไม่ใช่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบว่า เราเราทั้งสามคนน่ะไม่ใช่แค่สองคนนะ
ไม่เกี่ยวกับกู
เอา
กูกลัว กูกลัวมึงเหงาเฉย
มึงก็โยงเข้าสคริปต์มึงจะได้แบบเป็นก้อนกลุ่มเดียวกัน
กูก็ยืนฟังมันเหมือนกัน อ่ะอ่ะอ่ะพูดพูดมา
ผมรู้สึกว่าเราทำงานกันมานานในวงการแล้วรู้สึกว่าทุกนาทีมันมันมีความหมายสำหรับพวกเรามากนะครับผมแล้วก็ แล้วมึงเป็นอะไรเนี่ย
ฟังไง
โอเค แล้วผมรู้สึกว่ามันมันมันมีคุณค่ามากๆที่แบบทุกนาทีที่เราได้ใช้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าแฟนคลับใครอะไรเงี้ยมันมีวันหนึ่งแหละที่มันแบบเราจะไม่ได้เจอศิลปินที่เราชอบบนเวทีแล้วก็เลยอยากใช้ทุกวินาทีให้มันมีคุณค่ามากที่สุดครับ
ไม่เสียแรงที่โผล่ทุก backdrop เลย นั่นคือเพื่อนของผมครับซึ่ง ผมว่าไหนๆวันนี้เรา พาพวกเขามาได้แล้วเนี่ย ยังไงก็อยากจะ ร้องด้วยกันอีกสักหนึ่งเพลง เมื่อกี้เจ๊พูดไปแล้ว
อืม
ทอยขอปูหนึ่งนาทีเข้าโชว์ถัดไป
ผมผมโดนมาสองวันแล้ว ขอคนอื่นบ้างได้ไหม
ก็มีอยู่สามคนมึงจะเอาอะไรอ่ะ
เพื่อนปูแบ่งกัน เราอย่าตีกันเราเหลือกันแค่นี้แล้ว
ก็จริงๆมันเป็นหมุดหมายแหละ การที่ได้มาอยู่ด้วยกัน มันก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆครับผม แล้วก็เพลงสุดท้ายที่เราอยากจะสั่งลากัน ในวันนี้ก็อยากจะ สั่งลา
กูพรุ่งนี้มีอีกรอบหนึ่ง
ยังมี สำหรับวันนี้ไงมึงเขาอาจจะไม่ได้มาพรุ่งนี้ก็ได้
ถ้ามึงตายมึงตายไปก่อนเลยนะกูยังไม่รีบ สั่งลาซะแล้ว อ่ะอีกหนึ่งที่
ส่งลา อยากจะส่งลา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูพูดเอง
เพลงที่เราตั้งใจ
อ้าวมึงพูด
ขอโทษแทนเจฟด้วย
กูขอโทษแทนตัวเองด้วยแล้วกัน
ฝรั่งไงฝรั่ง
ไอ้พวกเกิดปีสามแปดนี่พึ่งไม่ได้เลยเอานี่คนนี้แหละสามแปด
ไอ้กูล้อเล่นนะ
กูไม่ได้ร้องอ่ะก็คือเดี๋ยวเราจะรวมเพลงกันนะพวกเราสามคนเดี๋ยวเราร้องให้ฟัง ครับผม ก็พูดไปหมดแล้วเนี่ย
นี่คือเพลงที่พวกผมสามคนตั้งใจที่จะร้องให้พวกคุณทุกคนมากยังไงก็
ครับ
ฝากโชว์นี้แล้วก็ร้องไปด้วยกันกับพวกเราทั้งสามคนครับ